อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดห้า นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบสอง เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ในหัวข้อเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแลกเงิน เป็นการแลกเงินเหรียญนะคะ เดี๋ยวก็จะมีในการแลกเงินที่เป็นธนบัตรด้วยในเรื่องถัดไปนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนในส่วนของการแลกเงินเหรียญก่อนนะคะ การแลกเงินเนี่ย ความหมายของการแลกเงินนี่คือ การที่เราเอาเงินที่เหมือนเป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่ง ไปแลกกับเหรียญอีกชนิดหนึ่ง โดยที่มูลค่าของมันไม่เปลี่ยนแปลงไป เช่น เราต้องการที่จะนำเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเหรียญบาท เหรียญสิบบาทมันมีมูลค่าสิบบาทใช่ไหมคะ แต่พอเราจะเอาไปแลกเหรียญบาทเนี่ย เราก็ต้องได้เหรียญบาทที่มีมูลค่าเท่ากับสิบบาทด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราเอาเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญไปแลก แล้วเราได้เหรียญหนึ่งบาทมาหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ย แสดงว่าเราแลกเงินผิดใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญเนี่ยไปแลกเหรียญบาทเนี่ย เราต้องได้เหรียญบาทสิบเหรียญ นึกออกไหมคะ คือว่าเงินที่ได้มูลค่าของเงินที่เราแลกกลับมา มันต้องเป็นมูลค่าเดียวกันกับเหรียญที่เราเอาไปแลก นึกออกไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนไปแลกเหรียญที่ร้านค้า หรือว่าไปแลกเหรียญกับใครก็แล้วแต่ นักเรียนเอาเหรียญสิบไปแลกแล้วแลกแล้วได้เงินกลับมาเนี่ยมูลค่ามันน้อยลง ก็แสดงว่านักเรียนเนี่ยถูกโกงใช่ไหม เออ อันเนี้ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ เพราะว่าเพื่ออะไร เพราะว่าเราอ่ะใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหม เราจึงต้องมีความรอบคอบในเรื่องของการแลกเงินนะคะ หรือบางคนเนี่ยช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของเนาะ ก็น่าจะมีแบบคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพค้าขายแล้ว น้องๆเรียนก็อาจจะแบบไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของเงี้ยนะคะ ก็คือก็อาจจะต้องมีการแลกเงินทอนเงินอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ถ้าน้องๆนักเรียนมีความรู้และประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ ก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในเรื่องการเรียนการสอนในบทนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่ไม่เคยรู้เลย ยังไม่ค่อยรู้เรื่องการแลกเงินเลย ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับ อ่า โซดาสตูดิโอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแลกเงินกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าให้เราวาดวงกลมแสดงเงินเหรียญแต่ละชนิดที่แลกได้ ในโจทย์เนี่ย โจทย์ให้มาเป็นเหรียญสิบบาท สองเหรียญ ใช่ไหมคะ มูลค่าของมันก็คือยี่สิบบาท ใช่ป่ะ อ่ะ รวมแล้วมันได้ยี่สิบบาท เวลาเราแลกเหรียญเนี่ยเราก็ต้องแลกได้ให้ได้มูลค่ายี่สิบบาท เท่าเดิม เช่น ถ้าแลกเป็นเหรียญห้าบาทเราจะแลกได้กี่เหรียญ อ่าใช่ไหมก็เหรียญห้าบาทอ่ะหนึ่งเหรียญมีมูลค่าห้าบาทเราก็นับไปสิว่ากี่เหรียญมันถึงจะได้เป็นมูลค่ายี่สิบบาทใช่ป่ะ อ่าก็ หนึ่งเหรียญห้าบาท สองเหรียญก็สิบบาทละ สามเหรียญก็สิบห้า สี่เหรียญก็ยี่สิบแสดงว่าถ้าเราเอาเหรียญสิบบาทสองเหรียญเนี่ยไปแลกเหรียญห้าบาทเนี่ยจะได้เหรียญห้ามาทั้งหมดสี่เหรียญนะคะ แล้วถ้าเราไปแลกเหรียญสองบาทบ้างล่ะเออเราก็ต้องนับให้ได้เหมือนกันใช่ไหมให้ได้มูลค่ายี่สิบบาทเหมือนกัน อ่ะอันนี้สองบาทแล้ว สี่บาท หกบาท แปดบาท สิบบาท อ่ะเหรียญสองบาทห้าเหรียญเนี่ยสิบบาทแสดงว่าถ้าเหรียญสองบาทสิบเหรียญก็จะยี่สิบบาทใช่ไหมอ่ะเราก็วาดต่อให้ครบ สิบเหรียญ อันนี้เท่าไหร่แล้วเจ็ดแล้วอันนี้แปด อ่ะอันนี้เก้า อ่ะอันนี้สิบก็แสดงว่าถ้าเราเอาเงินยี่สิบบาทไปแลกเหรียญห้าบาทเนี่ยเราจะได้เหรียญห้าบาททั้งหมดสี่เหรียญ แล้วก็เหรียญสองบาททั้งหมดสิบเหรียญนั่นเอง อ่าต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนี้นะคะเป็นโจทย์ให้มาเป็นเหรียญห้าบาทสี่เหรียญแต่ว่ารวมมูลค่าแล้วมันคือได้ยี่สิบบาท อ่าเราก็จะไปแลกถ้าเราไปแลกเหรียญสิบเราจะได้กี่เหรียญใช่ไหม ก็ ยี่สิบบาทก็จะได้เหรียญสิบสองเหรียญ อ่าอันนี้สิบบาท อันนี้อีกสิบบาทก็เป็นยี่สิบ ต่อมาแล้วถ้าไปแลกเหรียญหนึ่งบาทล่ะเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญก็มีมูลค่าหนึ่งบาทใช่ไหมถ้าจะแลกเงินยี่สิบบาทก็ต้องได้เหรียญหนึ่งบาท ทั้งหมดกี่เหรียญคะยี่สิบเหรียญอ่าอันนี้ก็ วาดยังไงก็ได้ให้มันพอนะคะบางคนวาดเหรียญใหญ่ก็จะไม่พอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่าวาดใหญ่มากนะคะเดี๋ยวจะไม่พอ ก็วาดยี่สิบเหรียญวาด แถวละสิบเหรียญสองแถว อ่าก็วาดไปเลยแบบนี้ ก็ครบแล้วเราก็ใส่ตัวเลข เวลาวาดก็คือ ก็พยายามวาดให้มันกลมๆนิดนึงนะคะอย่าแบบอย่าเบี้ยวจนน่าเกลียดเนาะ อ่าต่อมาข้อที่สาม เหรียญห้าสิบสตางค์ กี่เหรียญเนี่ย เก้าเหรียญ เออจะแลก จะแลกเหรียญสองบาทกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์จะแลกออกมาได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาคิดมูลค่าของเงินอันนี้ก่อน เหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยสองเหรียญหนึ่งบาท อ่ะอันนี้ อันนี้หนึ่งบาท สองเหรียญหนึ่งบาทสี่เหรียญก็สองบาทหกเหรียญสามบาท แปดเหรียญก็สี่บาทใช่ไหมก็มูลค่าเงินอันนี้ก็สี่บาท ห้าสิบสตางค์เอ้าก็ถ้าแลกเหรียญสองบาทนี่มัน ไม่น่าจะได้พอดีใช่ป่ะอ่ะสี่บาทเนี่ยแลกเหรียญสองบาทได้สองเหรียญใช่ป่ะคะ อ่ะแล้วเหลือล่ะก็เหลือห้าสิบสตางค์ค่ะแล้วก็เขียนไว้ว่าเหลือ เหรียญห้าสิบสตางค์ แล้วถ้าไปแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ล่ะเออ เอาง่ายๆคือว่าเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยถ้าแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อ่ะมันจะเอาไปแลกได้สองเหรียญ และอันเนี้ยมันมีทั้งหมดเก้าเหรียญใช่ป่ะ หนึ่งเหรียญแลกได้สองหนึ่งเหรียญแลกได้สองหนึ่งเหรียญแลกได้สองอันนี้พอนึกภาพออกไหมคะ ถ้าเก้าเหรียญก็ต้องได้สิบแปดเหรียญใช่ไหมเออเราก็ต้องเขียนวงกลมลงไปเนี่ยสิบแปด สิบแปดวง ก็เขียนเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เอ้าเขียนวงเล็กก็จะเขียนตัวเลขลำบากนิดนึงนะคะ เลขยี่สิบห้าเราก็เขียนไปทุกเหรียญเลย นักเรียนนักเรียนวาดเองเอาให้เหรียญใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะดูไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าวาดวงเล็กไป อ่ะก็ประมาณนี้นะคะในการ แลกเหรียญนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากันต่ออีกนิดนึง อ่าหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ เติมคำตอบก็คือเป็นการแลกเหรียญเหมือนเดิมเนาะ ข้อที่หนึ่งนะคะในการแลกเหรียญหน้านี้ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้กี่เหรียญก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งเหรียญเนี่ย ไอเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญมันแลกยี่สิบห้าสตางค์ได้สองเหรียญ ถ้ามีเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญก็ต้องแลกยี่สิบห้าสตางค์ได้สี่เหรียญค่ะ ต่อมาเหรียญหนึ่งบาทจุดๆเหรียญแลกห้าสิบสตางค์ได้สิบเหรียญ ห้าสิบสตางค์สิบเหรียญก็เป็นมูลค่าห้าร้อยสตางค์ห้าร้อยสตางค์ก็คือห้าบาทใช่ไหมคะ เนี่ยอันนี้คือเงินห้าบาทและเหรียญหนึ่งบาทกี่เหรียญมันถึงจะเป็นเงินห้าบาทก็คือต้องห้าเหรียญนั่นเอง ต่อมาข้อที่สามค่ะ เหรียญหนึ่งบาทสี่เหรียญแลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้กี่เหรียญหนึ่งบาทสี่เหรียญก็มีมูลค่ากี่บาทคะสี่บาทใช่ไหม สี่บาท แล้ว เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญเนี่ยมันแลกห้าสิบสตางค์ได้สองเหรียญ ใช่ปะมันก็เหมือนต้องเอาสี่อ่ะคูณกับสอง นึกออกไหมคะก็คือหนึ่งบาทอ่ะมันแลกห้าสิบสตางค์ได้ สองเหรียญสองบาทก็แลกได้สี่เหรียญสามบาทก็แลกได้ หกเหรียญสี่บาทก็แลกได้แปดเหรียญนั่นเองก็เปรียบเสมือนว่านำสี่ไปคูณกับสองก็จะได้แปดนะคะ ต่อมาข้อที่สี่เหรียญหนึ่งบาทหกเหรียญเหรียญหนึ่งบาทหกเหรียญก็เป็นมูลค่าหกบาทใช่ป่ะอ่าเป็นมูลค่าหกบาทแลกเหรียญสองบาทได้กี่เหรียญก็ อ่า สองบาทหนึ่งเหรียญก็สองบาทสองบาท สองเหรียญก็สี่บาทสองบาทสามเหรียญก็หกบาทก็แสดงว่าแลกได้สามเหรียญนั่นเอง ต่อมาข้อที่ห้าเหรียญหนึ่งบาทจุดๆเหรียญแลกเหรียญสองบาทได้สี่เหรียญเหรียญสองบาทสี่เหรียญรวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ แปดบาท อ่าแล้วจะไปแลกเหรียญเหรียญบาทได้กี่เหรียญก็ต้องแปดเหรียญ ต่อมาข้อที่หก เหรียญหนึ่งบาทจุดๆเหรียญแลกเหรียญห้าบาทได้สองเหรียญเหรียญห้าบาทสองเหรียญเนี่ยมันรวมกันเป็นเงินสิบบาทใช่ปะเออเป็นเงินสิบบาท ก็แสดงว่าถ้าจะเอาไปแลกเหรียญบาทอ่ะ ก็ต้องแลกเหรียญบาทให้มีมูลค่าสิบบาทเท่ากันก็คือแลกได้สิบเหรียญ อ่าต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์จุดๆเหรียญแลกเหรียญสองบาทได้สามเหรียญเหรียญสองบาทสามเหรียญก็คือหกบาท และเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญเนี่ย มันแลกห้าสิบสตางค์ได้สองเหรียญใช่ไหม เออ แล้วถ้าหนึ่งบาทได้สองเหรียญ ห้าบาทก็สิบเหรียญหกบาทก็สิบสองเหรียญ ต่อมาข้อที่แปด เหรียญสองบาทห้าเหรียญแลกเหรียญห้าบาทได้กี่เหรียญ สองบาทห้าเหรียญ รวมเป็นเงินสิบบาทใช่ไหมคะ จะไปแลกเหรียญห้าบาทก็ต้องได้สองเหรียญ ต่อมาข้อที่เก้าเหรียญสิบบาทสองเหรียญอ่าเป็นมูลค่ายี่สิบบาทละ แลกเหรียญสองบาทได้กี่เหรียญ ก็ต้องได้สิบเหรียญนะคะ ต่อมาข้อที่สิบเหรียญสิบบาทยี่สิบเหรียญ สิบบาทยี่สิบเหรียญ เป็นมูลค่ากี่บาทคะเนี่ยสองร้อยบาท แลกเหรียญห้าบาทได้ ได้กี่เหรียญ อ่ะอันนี้สองร้อยตั้งหารด้วยห้าก็ได้ สี่สิบเหรียญนะคะ ก็คือ เงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยถ้าแลกเหรียญห้าบาทเนี่ยมันแลกได้ยี่สิบเหรียญนึกออกไหมคะถ้าสองร้อยบาทมันก็ต้องได้สี่สิบเหรียญ ต่อมาข้อสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ ห้าสิบสตางค์สองเหรียญหนึ่งบาทแล้วนะอ่ะอันนี้หนึ่งบาท และเหรียญสองบาทสองเหรียญอ่ะอันนี้เป็นเท่าไหร่ สองบาทสองเหรียญก็สี่บาทรวมแล้วเป็นห้าบาทแล้วอ่ะอันนี้ได้ห้าบาทแล้วนะแลกเหรียญหนึ่งบาทได้ห้าเหรียญ ต่อมาข้อที่สิบสอง เหรียญห้าบาทจุดๆเหรียญและเหรียญสองบาท จุดๆเหรียญแลกเหรียญสิบบาทได้สองเหรียญเหรียญสิบบาทสองเหรียญมีมูลค่ายี่สิบบาทนะคะ ก็ จะแลกเงินยังไงให้มันแบบให้มันได้ ทั้งห้าเหรียญห้าและก็เหรียญสองบาทก็ต้องเหรียญห้าบาทสองเหรียญใช่ปะเหรียญห้าบาทสองเหรียญเป็นสิบบาทแล้วใช่ไหมคะก็เหลืออีกสิบบาทแลกเหรียญสองบาทได้ห้าเหรียญ อ่ะอันนี้ก็การการ อ่าอ่านมูลค่าเงินเป็นตัวหนังสือมันอาจจะ มันอาจจะทำให้แบบเราช้านิดนึงกว่าจะคิดกว่าจะอะไรแต่ว่าถ้าเราลองได้จับเงินจริงๆอ่ะอ่าเป็นเหรียญจริงๆเหรียญสิบเหรียญห้าจริงๆ เราก็จะมองภาพออกโดยเฉพาะนักเรียนที่ ที่บ้านขายของ ที่บ้านทำการค้าการขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องแลกเงินแลกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมีโอกาสไปช่วยคุณพ่อคุณแม่อันนั้นคือก็จะได้เปรียบเพื่อนๆมากเพราะว่าเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะคะ อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วในเรื่องของการแลกเงินเหรียญค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแลกธนบัตรในคลิปถัดไปเลยค่ะ